มาครับมาทำเมนูกันวันนี้
เมนูชื่อว่า
เมนูแกงเปรอะครับผมซึ่งอยากบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกของผมนะที่ทำแกงเปรอะนะครับผมต้องขอให้คุณพี่ช่วยผมหน่อยนะครับผม
ครับ ช่วยกันคุณก็เก่งมาแล้วมาวัตถุดิบหลักของเราเลย
อ่ะ หน่อไม้ครับผม
คือไผ่ตรงสีปลาจีนไผ่ตรงชนิดนี้นะฮะพอเราตัดเราเสร็จมาแล้วใช่ไหมพอเราใช้เราแค่ฝานบางๆฝานเลยไปเราไม่ต้องไปล้างน้ำซ้ำเพราะว่ามันอ่อนมันอวบมันขาวมันมีความหวาน
ครับ ทานได้เลยเหรอผมเห็นพี่ชิมสดด้วย
ผมชิมสด
แบบนี้เลยใช่ไหม
ตามที่เราชอบอ่ะ ที่หนาหน่อยได้
คือด้านบนคือนุ่ม จากนั้นเรามาตำเครื่องแกงเปิดกันดีกว่า
ก่อนจะตำเครื่องแกงเปิดนะฮะผมขอตำข้าวเบือก่อน
ครับ ได้เลย
ถ้าเป็นอาหารจีนใช่ไหมฮะเขาใช้แป้งมันแต่อีสานเขาใช้ข้าวเบือคือเขาใช้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนี่แบบนี้
เป็นตัวแป้งเป็น starch
เป็นตัวแป้งเป็นตัวแป้ง เราเนี่ยต้องตำเยอะนะเพราะทีมงานเราหวังไว้สูงมากเอาหนึ่งหม้อใหญ่เอาใส่เพิ่มแล้วกันใส่เพิ่มแล้วกัน
กระมังแบบ พูนๆนะคือต้องตำให้ละเอียดเลยใช่ไหมครับตัวข้าวเบือเนี่ย
ตำต้องละเอียดอยู่นะละเอียดละเอียดให้มันได้ให้เหมือนเป็นแป้งครับ
ให้เหมือนเป็นแป้งเลยใช่ไหมครับ
เชฟครับผมให้เชฟตำมั่ง
มาเนี่ย
ได้ทีขี่แพะไล่ขั้นตอนต่อไปเราจะมีการมาเตรียมเครื่องต่างๆ
ครับผมมีเครื่องอะไรบ้าง
หอมแดงพริกแดงนะฮะแล้วก็มะกรูดแล้วก็นี่กระชายแล้วก็
ใบมะกรูดกระชาย ครับผม
ตะไคร้นะฮะ
แต่พริกโดดนี่พี่เก็บไว้ใส่ทีหลังใช่ไหม
ลูกโดดเราใส่ที่หลังเราใส่ที่หลังเราใส่ที่หลัง
ครับผมอ๋อพี่จะหั่นแบบเป็นชิ้นเล็กๆเลย
ใช่ครับ
เวลาเรากินเราเคี้ยวได้ทุกคำเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับ
ครับผม มา
มาผมทำให้เชฟไปหั่นดีกว่าไป แล้ววันนี้นะฮะอีกอย่างหนึ่งนะครับที่บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนแกงเปิดไม่ใช่แค่นั้นนะฮะเรามีนี่ด้วย
หางออก ครับ
นี่3ชั้นที่เราตุ๋นไว้แล้วเราจะมาหั่นเป็นตอนใหญ่ๆใส่ไปเวลาจ้ำกับข้าวเหนียวแล้วมันเด็ดมาก
เฮ้ยมันเริ่มเนียนๆแล้วพี่ได้
ได้แล้วครับนี่ตำจนแหลกๆแบบนี้สุดท้ายนะฮะมันมีความเป็นแป้งพอโดนน้ำเขาก็ละลายอยู่ดีโอ้โหเชฟ
ครับ โอเค เป็นไงบ้าง
เหนียวหนึบ
โอ้ กิน
นี่
พริกทุกอย่างตำได้เลยเนาะโขลกได้เลย มา นี่มาดูวัตถุดิบกันครับผม
ครับผม
นี่เลยเครื่องที่เราตำไว้นะครับนี่เห็นไหมฮะ
หยาบๆแบบนี้นะฮะเรียบร้อยแล้ว
หน่อไม้ครับ
ครับ
ปลาร้านี่น้ำอะไรพี่
น้ำใบยะนางครับ
ครับผมนี่
จากใบยะนางต้มมาแล้วก็อันนี้ข้าวเบือ
แล้วข้าวเบือ ครับผมน้ำปลา
น้ำปลา
ผงนัวครับ
ผงปรุงรส
ใช่ผงปรุงรสไม่มีน้ำตาลครับผมไปลุย
ครับมาเรามาใส่กันอันนี้เรามีน้ำใบยะนางแต่เราขอใส่หัวลงไปเพิ่มหน่อย
ครับ หัวเชื้อเลยนะเนี่ย
เพื่อความเข้มข้นความนัวนะฮะ
พี่ใส่หมดเลยเหรอ
ใส่หมดเลยนี่ไงนี่ไงเห็นป่ะเห็นป่ะเขามีใบติดอยู่เราต้องเอาน้ำมัน
โอ้ นี่
คนๆเสียดาย
เฮ้ยมันดูคลักๆมากเลยอ่ะ
อย่างดีอย่างแล้วก็เครื่องต่างๆนะฮะ
ดูแบบ ใส่ลงไปได้เลยใช่ไหมฮะ
ใส่ได้เลยครับเราไม่ต้องไปคนไงเราใส่ไปเลยฟักทอง
ครับ ฟักทองนี่คือตัวดีเลยเพราะว่ามันอาหารอีสานมันจะนัวๆแต่เนี่ยมันจะเพิ่มความหวาน
หั่นเลย ใช่ ถูกต้องเพิ่มความหวานแล้วก็เป็น texture ได้เคี้ยวนิดๆแล้วมันเพิ่มสีสันให้อาหารด้วย
ใช่ ใช่ผม
และชะอมเนี่ยเป็นของที่รีสอร์ทโรงแรมนี้เขาปลูกไว้เองอ้าวมาเราก็ค่อยเด็ดไปรอน้ำเดือด
อ๋อจริงปะเนี่ย โอเค โอเค โอ้ยหนามตำยังเจ็บเลยอ่ะโอ้ยหนามตำยังเจ็บเลยอ่ะ
เจ็บตรงไหนจูบตรงนั้น
น้ำเดือดแล้วครับผม
เชฟครับหั่นหมูเลยครับ
มา นี่ดูหมูเรา
เริ่มเลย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 
โอ้โหนี่คือหมูที่เราตุ๋นไว้นะครับผม
ใช่ครับสามสั้น
มา
มาขึ้นมาก่อน
นี่
โอ
วิดูแซ่บ้มากอ่ะ
ย
น่า
โอ้ย
ครับเราตุ๋นกับน้ำปลาแล้วก็ข่าใบมะกรูดตะไคร้ครับผม
โอเค มีค่อนข้างคมครับ
มาผมขอผักลงก่อนเลยนะครับ
ได้เวลาผักลงแล้วครับ
ฟักทองนะครับคุณผู้ชมใส่ไปพร้อมกันเลยไป
ลงไปให้หมดเลยกับหน่อไม้ลงไปเลย
ไป
มาเห็ดไหมเห็ดไหม
มาเห็ด
มาเห็ดลงเลยนะ
ชิเมจ
ชิมิจิขาวชิมิจิดำและผมชอบมากเลยเห็ดหูหนู
ครับผม เห็ดหูหนูชอบเหมือนกันเลยอ่ะ
ชอบมาก ปิดฝาแล้วรอสักพักนะครับ
มาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาปรุงกันเนิ่นๆก่อนนี่น้ำปลายังไม่ได้ใส่เลยเดี๋ยวมันไม่เข้าผักครับผมไป ครึ่งหนึ่งเลย นี่ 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 น้ำปลาใช่ไหมน้ำปลานิดเดียวพอเนี่ย
น้ำปลานิดเดียวพอ
นี่พอแค่นั้นก่อนเลย
แต่ผมอยากปลาร้าคักๆเอาอีก
เอาจะเอาอีกเหรอ เนาะโอเคโอเค
ปลาร้าคักๆปลาร้ามันทำให้หอมมากเลยเนาะโอเคเนี่ยหิวใจแล้วอะ
โอเค มาเฮ้ยความจริงอ่ะเราใส่หมูได้แล้วนะพี่
เอาดิใส่หมูมา
ไป่ มันจะได้เข้าเนื้อหมูมันจะได้ต้มน้ำปลาด้วยไป
โอ้
โอ้
ยเนี่ย
โอเค
ปิดฝา
มาพี่ได้แล้
เปิดเลยโอ้โหเด็ดๆแบบนี้เชฟครับ
วโอ้ ย ครับ
ได้เวลาแล้วครับ
เขาเบื่อเนาะ
ข้าวเบือลงไปเลยครับมันต้องข้นๆดึบๆหน่อย
ไป นี่
เนี่ยภูมิปัญญาชาวบ้านฮะแป้งมันอีสานใช่ไหม
เดี๋ยวค่อยเติมเดี๋ยวค่อยเติมแป๊บนึง
เดี๋ยวค่อยเติมคนก่อนคนก่อนคนก่อน
นี่มันก็จะเพิ่มความแบบหนืดเนาะ
เพิ่มความเหนียวเพิ่มความข้นนี่เห็นป่ะน้ำจะเริ่มเมลขึ้นแล้ว
แล้วมันก็เป็นแบบข้าวเหนียวตัวมันเองอ่ะพี่นึกออกไหม
ใช่ตัวมันคือข้าวเหนียวไง
ใช่
จะมีความหนึบอยู่
ใช่ผมว่าลงผักได้เลยครับ
ขั้นตอนสุดท้ายคร
ใบแมงัลักเนาะ
บใบแมงลักนะฮะ
ใบชะอม
ชะอมแมงลักลงไป
ชะอมของที่นี่เลย
แล้วก็ลูกโดดนะฮะ
ลูกโดด
เราโปรยเลยลงไปแบบนี้
ได้เลย
คนเลยโหหอมมาก
ไม่ต้องคนแรงแล้วอันนี้
ใบแมงลักกับชะอมนี่กลิ่นขึ้นแบบ สุดๆมันได้
ความจริงมันได้แล้วพี่
นะครับโอเค ให้มันเต็ม พร้อมแล้วครับแกงเปิดของเรา
ถึงเวลาซิมแล้วครับ
มาชิมกันมาชิมกัน
เป็นไงบ้าง
นัว นัว โอ้โหอย่างดีเลยมาเรามาจ้ำกัน จ้ำข้าวเหนียว
สอนจ้ำหน่อยดิ
นี่ก็ปั้นในมือไงฮะเวลาปั้นก็หมุนไปที่นิ้วอ่ะหมุนไปเรื่อยๆให้มันไม่ติดนิ้วค่อยๆใช้นิ้วแบบหมุนๆ
อ่า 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 อืม อืม อืม
แบบนั้น
อ่า
มันต้องไม่ติดต้องเป็นประมาณนี้เหมือนปั้นซูชิโอ้โหดูแบมือ
อ่า อืม
แบออกมา <laughs> ดูสภาพ ค่อยๆฝึกไป
อืม
นี่
อืม
กับสามชั้นเป็นตอนๆแบบเนี้ย
เข้าปากเลยเหรอ ผมอยากกินก่อนนะ
อร่อยมาก
โอ้โห
ป๊าดโต
มา
หน่อไม้ไผ่ตรงแบบนี้นะฮะมาความกรอบ
ครับ นี่น่ากินอ่ะ
จะบอกว่าไผ่ตรงหวานมากเลยเนาะ
ครับ
มีความกรอบมีความกรึบมีอะไรทุกอย่างหมดเลยอ่ะ
อันนี้ อืม
อย่างดีเลยเล่นตามสไตล์เรา
อืม
พริกแบบนี้จัดไป
ตอนมันข้าวเหนียว อืม
อร่อยมาก
อืม
ดีครับ
งั้นตอนแรกผมกลัวว่ามันจะเค็มไปแบบ
ไม่เค็ม
นี่ข้าวเหนียวพอดีนะ
ไม่เค็มเนี่ย
อืม
เวลากินนะฮะเข้าปากแล้วบิดนิ้วโป้งขึ้น
อืม ยังไง อืม
หน่อไม้ไผ่ตรงสีปลาจีนนะฮะมาทำแกงเปิดแบบนี้
อืม ครับ
โคตรอร่อยเลย
อืมโอ้
มันมากเด็ดจริงๆลองทำดูครับไม่ยากเลยสนุกจริง
เด็ดมากเลยครับสนุกมากเลย
ปราจีนบุรี
ครับ
น่าจะเป็น EP ที่เราใช้ระยะเวลาในการถ่ายทำนานที่สุดแล้วฮะ
อืม
ตอนนี้ real time คือประมาณเกือบ3 ทุ่มเรายังถ่ายเลยแต่สนุกมาก
ฮะ สนุกจริง
สถานที่ต่างๆที่เราไป5ร้านอาหารคุณชอบอันไหนบ้าง
ครับ คืออยากจะบอกเลยว่าร้านที่เราไปวันนี้ทั้ง5ร้านนะแทบจะเป็นแบบเตาร้อนๆทั้งนั้นเลยก็คือผมนั่งกินเหงื่อซกทุกร้านแต่ก็แซ่บทุกร้านเลย
ใช่รู้สึกว่ามัน
เออ
ได้ความประทับใจอ่ะตามคอนเซปต์เลยคือโอป้าเท่ากับโอบป้าเราไปโอบป้าป้าคือป้าป้าน่ารักมาก
ครับ อืม อ่า ครับ
ทุกร้านที่ไปนะฮะอยากให้ใจเย็นๆนิดนึงเนาะคุณชอบร้านไหน
ครับ เพราะว่าผมชอบร้านป้าลัง
อ่ะป้าลังป้าลัง
ป้าลังคือเป็นร้านสโลเตี๋ยวที่บอกเลยว่าต้องมาลองเพราะว่ามันได้ความรู้สึกที่เป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณจริงๆเขาใช้เวลาละเมียดละไมทุกอย่างที่อยู่ในจานเนี่ยเขาทำเองหมดเลยครับ
ใช่ เป็นเตาถ่านแล้วร้านป้าลังนะบอกเลยว่าแกทำคนเดียว
อืม ครับ
แกยืนทำคนเดียวมาหลายสิบปี
อืม
50-60 ปีแล้วเพราะฉะนั้นเวลาจะไปใจเย็นๆหน่อยนะครับรอแกนิดนึง
ครับ ครับ อ่า
ส่วนที่ผมชอบป้าไก่
อ่า
ไก่ถอดเสื้อ
เออ
อันนี้คือเป็นอาหารสไตล์จีนๆสไตล์แบบไก่ล้วนเค้นผมว่า มันรสชาติในวัยเด็กผมมันย้อนกลับมาหมดเลยอ่ะ
ครับครับ
เปิด 8 โมงแต่เที่ยงหมดแต่ไก่เขาอร่อยมากๆจริงๆมากๆและสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะฮะ
ครับผม
ESC Base Camp นะฮะเป็นสถานที่พักที่แบบชิลมากๆเหมือนแคมปิ้งเลย
และขอบคุณททท.สำนักงานนครนายกนะครับที่ช่วยดูแลข้อมูลให้กับรายการของเราครับผมอืม
ใช่ครับขอบคุณมากๆครับ
อืม
และที่ฟินกินฉ่ำของเรานะฮะสามารถติดตามได้ในแฟนเพจ Facebook นะฮะหรือใน TikTok เที่ยวฟินกินฉ่ำนะครับและเราดูย้อนหลังได้ที่ไหนนะฮะ
ครับผม Thairath Variety ครับผมใน YouTube
ครับใน YouTube นะฮะและสัปดาห์หน้านะฮะเที่ยวฟินกินฉ่ำเราจะไปที่ไหนนะฮะฝากติดตามได้ไทยรัฐ32นะครับวันเสาร์บ่าย 3 โมง 15 นาทีครับ
ครับผมวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อนนะ
ครับ
ฝนจะมาแล้วพี่ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ
ใช่ฮึบๆเลยสวัสดีคร
สวัสดีครับ
บ ตอนนี้เราสองคนอยู่กลางน้ำนะฮะ
เราอยู่กับจังหวัดที่ใกล้กับกรุงเทพมากจึงมากที่สุดนนทบุรี
ครับ นนทบุรี อยากโชว์คลังแสง
โอ้โห
โอ้โห ลุยครับ
อร่อยอ่ะ
เผ็ดสะใจรสชาติแน่น firm มากเวลากิน
รู้สึกมันลื่นๆดีเหมือนจับปลาไหล
อันนี้คือต้นหน่อกะลา
นี่แหละครับหน่อกะลาอุ้ยเหมือนงูเหมือนงูเลย
อุ้ย ไม่ใช่สิ
เราขายไหมชิ้นละ25
ชิ้นละ25กว่ามึงซื้อกินเอง
<laughs>